สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาศิลปะนะคะ ในเรื่องที่คุณครูจะนำมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของการใช้เส้นค่ะ หรือเรื่องของเส้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพคะ นักเรียนเห็นการใช้เส้นแบบไหนบ้างในภาพที่คุณครูให้ ค่ะ ในภาพที่คุณครูให้ก็จะมีการใช้เส้นที่หลากหลายรูปแบบกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเส้นที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ จะมีเส้นลักษณะแบบไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของเส้นกันนะคะ เรามาลองคิดถึงสิ่งนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ นักเรียนรู้จักเส้นอะไรบ้างคะ และนักเรียนคิดว่าเส้นนั้นเกิดจากอะไร มีใครรู้บ้างไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเส้นเกิดจากอะไรและเส้นเป็นยังไง เส้นที่คุณครูพูดถึงในที่นี้นะคะ ก็จะหมายถึงการนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกัน ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือสิ่งที่เกิดจากการขูด การขีด การเขียน และการลากทำให้เกิดเป็นริ้วรอยทำให้เกิดความรู้สึกต่ออารมณ์และจิตใจของมนุษย์ค่ะ เราไปดูลักษณะของแต่ละเส้นกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละเส้นจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นยังไง เส้นแรกที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ ก็คือเส้นตรงแนวนอนค่ะ เส้นตรงแนวนอนนี้จะให้ความรู้สึกกว้างขวาง ความรู้สึกที่เงียบสงบ นิ่ง ราบเรียบค่ะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ จะเป็นเส้นตรงในแนวตั้งค่ะ เส้นตรงในแนวตั้งนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกสูงสง่า มั่นคง และแข็งแรงค่ะ ต่อไปเส้นที่สามเป็นเส้นเฉียงค่ะ เส้นเฉียงนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เคลื่อนไหว รวดเร็ว มาต่อที่เส้นที่สี่กันเลยค่ะ เส้นที่สี่นี้จะเป็นเส้นโค้งค่ะ เส้นโค้งจะให้ความรู้สึกอ่อนไหว สุภาพอ่อนโยน สบาย นุ่มนวล ต่อไปเส้นที่ห้าค่ะ จะเป็นเส้นขดก้นหอย รูปร่างลักษณะคล้ายก้นหอยนะคะ จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ความคลี่คลาย ขยับตัว และมึนงงค่ะ เส้นที่หกนี้นะคะ จะเป็นเส้นของเส้นซิกแซกค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เส้นฟันปลานั่นเองค่ะ เส้นนี้นะคะจะให้ความรู้สึกรุนแรง กระแทก ตื่นเต้น สับสน วุ่นวายค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นที่เจ็ดจะเป็นเส้นประค่ะ เส้นประนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ความรู้สึกที่ไม่มั่นคง และไม่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอ การสอนวาดรูปกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนวาดรูปอะไรให้นักเรียนดู
แบบนี้แล้วนะคะ พร้อมที่จะสาธิตให้เด็กๆปลายทางได้ชมกันแล้วค่ะ
นักเรียนปลายทางพร้อมหรือยังครับถ้าคุณครูปลายทางนะครับสามารถจัดหาผ้ากันเปื้อนหรือว่าเสื้อผ้าที่ไม่ไม่ใช้แล้วนะครับสามารถนำมาป้องกันไม่ให้เลอะเสื้อผ้าของเราก็ได้นะครับนักเรียนสามารถจัดเตรียมผ้ากันเปื้อนมาเองก็ได้ครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวครูตูนกับครูอาร์ตจะสาธิตกิจกรรมให้นักเรียนดูนะครับในระหว่างนี้นักเรียนสามารถที่จะจับสลากหรือว่าเลือกสุ่มอารมณ์ความรู้สึกที่คุณครูเปิดให้ดูเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับครูตูนพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะครูอาร์ต
เริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับที่ให้เตรียมมานะครับก็คือกระดาษใช่ไหมครับ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็สามารถตีกรอบเขียนชื่อชั้นเลขที่ได้เลยครับ ตัวอย่างแบบนี้นะครับก็ตีกรอบไว้เลยครับ ในระหว่างนี้ก็สามารถที่จะรอครูตูนกับครูอาร์ตสาธิตได้เลยครับอันดับแรกนะครับเราต้องวาดเสื้อกันก่อนใช่ไหมครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นเสื้อหลากหลายแบบใช่ไหมครับครูตูนไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอกลมเสื้อแขนสั้นเสื้อเชิ้ตนะครับสามารถออกแบบได้เองเลยนะครับวันนี้ครูอาร์ตจะสาธิตกันวาดเสื้อแบบง่ายๆนะครับขึ้นโครงจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะครูอาร์ตคะก่อนที่จะเริ่มสาธิตเรามาบอกอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้ดีกว่าไหมคะ
อ่าดีเลยครับครูตูน นอกจากกระดาษมีอะไรอีกครับครูตูน
นอกจากกระดาษแล้วนะคะ ก็ยังมีดินสอนั่นเองค่ะ ดินสอที่เราจะใช้ในการร่างภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอไม้ดินสอกดใช้ได้ทุกแบบเลยค่ะ
ใช่ครับอ่ะนอกจากดินสอแล้วนะครับก็จะมียางลบครับครูตูนไว้สำหรับลบ
ลบรอยดินสอที่เราไม่ต้องการใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือเส้นที่เราไม่ต้องการออกครับอ่ะ นอกจากยางลบก็จะมีปากกาตัดเส้นครับครูตูน อ่ะปากกาตัดเส้นไว้สำหรับการเพิ่มความเด่นชัดให้กับผลงานนะครับเพิ่มความชัดเจนแล้วก็โดดเด่นครับ ทำให้เส้นมันเข้มขึ้นนั่นเองแต่ถ้าหากเราไม่มีปากกาตัดเส้นนะครับเราก็สามารถใช้ดินสอ อี อี แทนก็ได้ครับ เพราะว่าดินสออีอี
ดินสอที่มีขนาดความเข้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่าของดินสอ อี อี ก็จะมีความเข้มมากกว่าดินสอทั่วไปนะครับก็สามารถนำมาตัดเส้นได้เช่นเดียวกันครับ
หรือว่าจะใช้เป็นสีไม้สีดำก็ได้ใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับอ่านอกจากอุปกรณ์เราที่ครูอาร์ตได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับก็มีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างครับไว้เพิ่มสีสันให้กับเรานั่นก็คือสีไม้ครับหรือว่าดินสอสีนั่นเองครับ หากนักเรียนไม่มีดินสอสีหรือว่าสีไม้นะครับสามารถหาสีที่อยู่ได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีชอล์กก็ได้นะครับหรือว่าสีเทียนหรือสีธรรมชาติก็สามารถนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานได้เช่นเดียวกันครับคุณตูน
ดีมากเลยค่ะครูอาร์ต
เมื่อสักครู่ก็เป็นการแนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นโครงจากสี่เหลี่ยมกันก่อนนะครับไหนนักเรียนคนไหนเคยวาดเสื้อบ้างเอ่ยหลายคนอาจจะเคยวาดเสื้อใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้จะสอนวาดแบบง่ายๆนะครับแล้วก็มาออกแบบลวดลายกันครับเริ่มจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับนักเรียน สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เกิดจากเส้นตรงแนวตั้งกับเส้นตรงแนวนอนนะครับต่อกันครับ
เราต้องกะขนาดให้พอดีกับหน้ากระดาษด้วยใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับให้ตรงกลางหน้ากระดาษเลยครับไม่มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่เกินไปครับเมื่อเราได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะครับจากนั้นก็เพิ่มเส้นออกมาเป็นแขนเสื้อครับ ให้มีความ เฉียงเส้นเฉียงครับแล้วก็ ประกอบกันเป็นแขนเสื้อแบบนี้ครับ เฉียงลงแล้วก็เฉียงขึ้นนะครับ
อืมเป็นแขนเสื้อเลยใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับแล้วก็เส้นโค้งครับ เป็นคอเสื้อครับ นี่คือโครงร่างของเสื้อแขนสั้นนะครับเสื้อคอกลมแขนสั้นนะครับหากนักเรียนมีจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์สามารถเพิ่มเป็นเสื้อแขนยาวก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มตรงกลางเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้ครับเพิ่มคอปกก็ได้หรือคอวีก็ได้ครับ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับอันนี้เป็นแค่โครงสร้างง่ายๆนะครับหากนักเรียนทำแบบนี้ได้นักเรียนก็สามารถที่จะต่อเติมเป็นเสื้อแบบอื่นได้เช่นเดียวกันครับ
อืมคือเริ่มจากโครงสร้างง่ายๆก่อนใช่ไหมคะครูอาร์ตเป็นรูปเรขาคณิตหรือว่าเป็นเส้นต่างๆใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ใช่ครับเส้นตรงเส้นโค้งต่างๆครับจากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดครับเพิ่มให้มันเป็นโค้งธรรมชาติมากขึ้นครับ แขนเสื้อนะครับ ลักษณะของเสื้อนะครับตรงนี้มันก็จะไม่ถึงตรง ด้านบนนะครับถึงแค่ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ชายเสื้อของเราอาจจะให้เป็นเส้นโค้งเล็กน้อยก็ได้ครับไม่ต้องเป็นเส้นตรง โค้งเล็กน้อยครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ โค้ง เพิ่มคอกลมครับ อันนี้อาจจะเพิ่ม ขอบของชายเสื้อก็ได้ครับชายแขนเสื้อแล้วก็ชาย ด้านล่างครับ แล้วก็ปก คอกลม เราก็จะได้เสื้อแล้วนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะครับเสื้อของเราถ้าตามความเป็นจริงนะครับมันก็จะมีความหนาด้านหลังใช่ไหมครับเราก็เพิ่มเส้นโค้งมาอีกหนึ่งเส้นครับ นะครับเราก็จะได้เป็นเสื้อยืดคอกลมง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนนำสลากที่จับได้นะครับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับนำมาตีความเป็นเส้นแล้วก็นำเส้นเหล่านั้นมาออกแบบนะครับอย่างวันนี้นะครับครูอาร์ตจับสลากได้คำว่าตื่นเต้นครับถ้าตื่นเต้นนักเรียนนึกถึงเส้นอะไรเอ่ย ครูตูนนึกถึงเส้นอะไรครับ
อืมเส้นฟันปลาหรือว่าเส้นซิกแซกค่ะครูอาร์ต
ใช่แล้วครับตื่นเต้นก็เป็นเส้นซิกแซกหรือว่าเส้นฟันปลานะครับของครูตูนจับสลากได้คำว่าอะไรครับ
อืมครูตุลได้คำว่าสงบค่ะครูอาร์ต
อ่าสงบนักเรียนนึกถึงเส้นอะไรครับ เส้นตรงแนว นอนนั่นเองครับนักเรียนก็นำเส้นตรงแนวนอนนะครับมาออกแบบสร้างสรรค์เป็นลวดลายเสื้อได้เลยครับ ครูอาร์ตได้เส้นฟันปลานะครับก็ จะมาตีความเป็นรูปต่างๆนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าครูอาร์ตจะวาดรูปอะไรเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะมาออกแบบลวดลายนะครับเราสามารถตัดเส้นเสื้อก่อนได้เลยครับ ตัดเส้นก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นเสื้อที่สมบูรณ์นะครับเราค่อยมาเติมลวดลายทีหลังก็ได้ครับ ในระหว่างนี้คุณครูปลายทางสามารถที่จะ เดินไปดูนักเรียนได้เลยนะครับว่าให้นักเรียนเนี่ยเริ่มปฏิบัติชิ้นงานได้แล้วนะครับเมื่อได้สลากแล้วก็ความรู้สึกต่างๆครับ สำหรับนักเรียนหญิงที่ต้องการเสื้อแบบสวยๆนะครับก็สามารถทำเป็น ชุดเต็มตัวก็ได้นะครับชุดเดรสหรือว่าเสื้อแบบ ชุดราตรีก็ได้ครับตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้เลยครับ นักเรียนชายอาจจะออกแบบเป็นเสื้อกีฬาก็ได้นะครับตามความสนใจของนักเรียนเลยครับแต่อย่าลืมว่านำสลากที่ได้นะครับนำมาตีความเป็นเส้นก่อนนะครับ ครูอาร์ตได้เส้นฟันปลาครูตูนเส้นฟันปลานึกถึงอะไรครับ
เส้นฟันปลา นึกถึง ฟันของปลาฉลามค่ะครูอาร์ต
นึกเหมือนครูอาร์ตเลยครับงั้นครูอาร์ตจะวาดฉลามให้นักเรียนดูแล้วกันนะครับเป็นความตื่นเต้นแบบปลาหลายๆตัวกำลัง กำลังล่าเหยื่อดีไหมครับครูตูน
ดีเลยค่ะดูแล้วมันน่าตื่นเต้นใช่ไหมครูอาร์ต
ใช่ครับครูอาร์ตก็จะวาดเป็น ลักษณะของปลาขึ้นมาก่อนนะครับ ครูอาร์ตร่างเป็น ปลาของเจ้าฉลามนะครับก็เริ่มจากเป็นเส้น ตรงต่อกันกลายเป็นเส้นซิกแซกครับแล้วก็เติมฟันปลา
อ่าส่วน
ลักษณะของฟันปลาก็จะเป็นเส้นซิกแซกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนของตูนนะส่วนของครูตูนนะคะเป็น
ครับ
ได้อารมณ์สงบค่ะครูอาร์ตแต่ว่าครูตูนเนี่ยอยากวาดเป็นเสื้อของเด็กผู้หญิงค่ะครูตูนเลยเติมเส้นโค้งให้ดูอ่อนหวานเพิ่มขึ้นมาได้ไหมคะ
อืมได้เลยครับ
อ่าครูตูนก็จะใช้เส้นตรงแนวนอนค่ะทำให้ความรู้สึกของภาพเนี่ยดูสงบอ่าดูนิ่งค่ะครูอาร์ต
ของกวาดได้ฉลามมาหนึ่งตัวแล้วครับแล้วก็เติมเจ้าปลาอีกหนึ่งตัว ให้เกิดความน่าสนใจครับ ร่างเป็น วงกลมวงรีก็ได้ครับแล้วก็เติม ความแหลมของปากครับ เติมหางปลาเป็นเส้นซิกแซก เติมเจ้าตา สังเกตไหมครับว่าครูอาร์ตใช้เส้นซิกแซกเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณฟันของปลานะครับบริเวณครีบของปลาก็ได้ครับ เติมอีกหนึ่งตัว เติมฟันเป็นเส้นซิกแซกเติมตา ครีบนะครับ จากนั้นนักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าจะเพิ่มเส้นตรงไหนตรงบริเวณพื้นที่ว่างได้เลยครับ อพอเราร่างภาพเสร็จนะครับเราก็ใช้ปากกาในการตัดเส้นอีกรอบหนึ่งครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราตัดเส้นเสร็จนะครับเราก็จะได้ลักษณะของลายเสื้อนะครับที่ออกแบบจากความรู้สึกตื่นเต้นนะครับก็คือเส้นฟันปลานั่นเองหรือว่าเส้นซิกแซกครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จทำอะไรครับคุณตูน
เมื่อเราตัดเส้นเสร็จแล้วเราก็ระบายสีค่ะครูอาร์ต
ใช้สีไม้ในการระบายนะครับเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อนก็ได้ครับ ให้นักเรียนสามารถเลือกสีได้ตามจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์ได้เลยครับวันนี้ครูอาร์ตจะระบายเสื้อเป็นสีฟ้านะครับ ก็เริ่มระบายจากด้านบนสุดของเสื้อนะครับ จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับเหมือนเขียนหนังสือเลยครับ ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามอย่าระบายออกนอกเส้นของเรานะครับ หากนักเรียนระบายออกนอกเส้นมีวิธีแก้ไขไหมครับคุณตูน
ถ้าเราระบายออกนอกเส้นใช่ไหมครูอาร์ต ถ้าเกิดว่าน้ำหนักที่เราใช้นะคะเป็นน้ำหนักที่เบาเนี่ยก็ยังสามารถใช้ยางลบในการลบได้นั่นเองค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดเราเผลอระบายเข้มๆแล้วก็ออกนอกเส้นล่ะครับคุณตูน
ถ้าระบายเข้มไปแล้วใช่ไหมคะอาจจะแก้ยากนิดนึงแต่ว่าไม่เกินความสามารถเราแน่นอนค่ะครูอาร์ตเราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนพยายามอย่าระบายออกนอกเส้นนะครับเพราะว่ามันจะแก้ไขยากนั่นเองแต่ก็แก้ไขได้ใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
พยายามระบายให้ทั่วๆเลยนะครับหรือจะใช้เทคนิคการผสมสีก็ได้นะครับก็คือนำสีที่ใกล้เคียงกันนะครับมาระบายทับกันครับยกตัวอย่างเช่นครูอาร์ตระบายสีฟ้าใช่ไหมครับสีที่ใกล้เคียงของสีฟ้าก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมครับแล้วก็สามารถ นำสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าเข้มนะครับมาระบายให้มันเข้มขึ้นบริเวณขอบของเสื้อก็ได้ครับเป็นการไล่สีนั่นเองครับ
อืมสีไม้ก็สามารถไล่สีได้ใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับเราก็ระบายไปจน ทั่วๆนะครับจนครบบริเวณที่เราวาดไว้นะครับ ผสมสีไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ เจ้าปลานะครับก็ระบายสีตามจินตนาการเช่นเดิมเลยนะครับระบายพยายามระบายในขอบนะครับเทคนิคง่ายๆในการระบายสีนะครับให้นักเรียนระบายส่วนขอบก่อนนะครับขอบของเส้นนะครับแล้วก็ระบายด้านในครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าปลาฉลามใช่ไหมครับเราก็ระบายส่วนเข้มที่สุดด้านขอบก่อนนะครับ แล้วก็ระบายเข้ามาด้านในแบบนี้ครับก็จะเป็นวิธีการ ระบายสีไม้ที่ถูกต้องนะครับ
เหมือนเป็นการกำหนดพื้นที่ไว้ใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับระบายขอบสุดของ ทุกสิ่งที่เราวาดไว้นะครับแล้วก็ระบายด้านในครับหรือจะผสมสีแทรกสีก็ได้ครับสีไม้สามารถแทรกสีได้ครับคุณตูน อ่า
อืมผสมสีกันได้ใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ นี่คือตัวอย่างของการระบายสีไม้นะครับให้นักเรียนระบายจน เต็มเสื้อของเรานะครับก็จะได้ผลงานเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับเมื่อเราระบายเสร็จแล้วนะครับบริเวณบางจุดที่มันยังไม่เข้มพอเราสามารถนำสีมาเพิ่มได้ครับให้มันเข้มขึ้นนะครับระบายทับได้เลยครับแล้วก็ เส้นต่างๆนะครับที่มันสร้างความให้ความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สามารถเพิ่มได้ครับเช่นเส้นซิกแซกเส้นหยักต่างๆนะครับก็สามารถใช้สีไม้ในการวาดเพิ่มเติมได้เลยครับเช่นบริเวณนี้ว่างเราก็เพิ่มได้เลยครับ นำเส้นที่เราจับสลากได้นะครับมาออกแบบเป็นลวดลายต่างๆได้เลยครับ เมื่อนักเรียนทำผลงานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับให้นักเรียนตั้งชื่อผลงานครับ ข้อหนึ่งเขียนชื่อผลงานครับชื่อผลงานมาจากไหนมาจากสิ่งที่เราวาดนะครับออกแบบคิดชื่อเองได้เลยครับ หนึ่งชื่อผลงานสองบอกเทคนิคด้วยครับว่านักเรียนใช้เทคนิคอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับก็ใช้เทคนิค การใช้สีไม้นะครับเขียนว่าเทคนิคสีไม้หรือว่าเทคนิคดินสอสีครับ ข้อที่สามนะครับบอกความประทับใจหรือว่าแรงบันดาลใจก็ได้ครับเขียนไปเลยครับว่านักเรียนประทับใจในผลงานนี้ตรงไหนนะครับเช่นประทับใจในการระบายสีประทับใจในการออกแบบลายเส้นเป็นต้นนะครับ สามารถเขียนด้านล่างได้เลยครับหากด้านล่างเขียนไม่พอนะครับสามารถพลิกกระดาษแล้วก็เขียนด้านหลังได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนกับการสอนวาดรูปวันนี้นักเรียนพอที่จะทำได้ไหมคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนต้องทำได้แน่นอนและทำได้ดีด้วยค่ะเรามาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งนะคะเส้นเกิดจากการนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันให้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือสิ่งที่เกิดจากการขูดการขีดการเขียนและการลากให้เกิดเป็นริ้วรอยทำให้เกิดความรู้สึกต่ออารมณ์และจิตใจของมนุษย์ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าของฉลากอารมณ์นะคะและความรู้สึกของเรา คุณครูมีฉลากให้ทั้งหมดอยู่เก้าหัวข้อนะคะก็จะมีสนุกสนานมั่นคงมึนงงสงบตื่นเต้นอบอุ่นรุนแรงแข็งแรงและอ่อนโยนนะคะให้นักเรียนเลือกมาคนละ หนึ่งเรื่องนะคะเพื่อที่จะนำไปทำกิจกรรมในข้อต่อไปค่ะเลือกเลยค่ะเก็บไว้ในใจได้เลย กิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์เส้นนั่นเองค่ะให้นักเรียนออกแบบลวดลายเสื้อผ้าจากเส้นต่างๆเพื่อถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกจากฉลากที่นักเรียนเลือกเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ที่คุณครูบอกให้นักเรียนเลือกมาคนละหนึ่งหัวข้อใช่ไหมคะ เลือกมาเสร็จแล้วให้นักเรียนนำไปถ่ายทอดอารมณ์ บนเสื้อผ้าที่นักเรียนวาดได้เลยค่ะเหมือนคลิปตัวอย่างที่คุณครูให้ดูเลยเป็นการสร้างสรรค์เสื้อผ้าด้วยลวดลายตามอารมณ์ที่นักเรียนเลือกใครเลือกอารมณ์ไหนก็วาดออกมาในอารมณ์นั้นนะคะ และอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของเราด้วยว่าจะให้ผลงานเสื้อผ้าของเรานั้นชื่อว่าอย่างไร แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ